สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบท่านผู้ชมวันนี้ 10 พฤษภาคม 2564 มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า เคยเป็นคนได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ 7,000 ตอนนี้ใช้เงินเก่ายังไม่หมดเอายังไงดีเขาบอก เขาถามมา เพราะว่า เขาสงสัยว่าถ้าเงิน 2,000 เข้าใหม่ เงินเก่าที่มีอยู่จะถูกตัดไหม นะครับ ต้องรีบใช้เงินให้หมดก่อนเงินใหม่ 2,000 ใหม่เข้าหรือเปล่าถามมาทำนองนี้นะครับ คำตอบครับ ไม่ต้องรีบใช้ครับ เงิน 2,000 ใหม่ ที่เข้ามานะครับมันก็จะไปรวมกันกับเงินเก่า เป็นยอดเดียวกัน เพราะมันเป็นเงินเดียวกันเงินโครงการเดียวกันนะครับ ก็หมดเขตการใช้ 30 มิถุนายน 64 นะครับ หมายความว่า เมื่อทั้งเงินใหม่และเงินเก่าเข้าไปรวมกันแล้ว เราจะต้องใช้ให้หมดภายในไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน ถ้าเกินวันที่ 30 มิถุนายนส่วนที่ยังไม่ใช้ก็จะถูกตัดนะครับแต่ตอนนี้ แม้ว่าเงินใหม่จะเข้าเงินเก่าก็จะยังอยู่และรวมกันนะครับ ไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ใช้ตามความจำเป็นนะครับ สวัสดีครับ